ก็คือสมัยก่อนที่พวกเราอยู่ใจแผ่นดินน่ะ แต่ว่าพื้นที่มันไม่ใช่จะสวยหรูลงมันเป็นภูเขาเป็นห้วยลำน้ำ ที่อยู่ตามธรรมชาติแต่ว่าเราทำไร่หมุนเวียนพอปี 39 เนี่ย ถูกเจ้าหน้าที่ผลักดันให้ลงมาอยู่ข้างล่างคราวนี้วิถีชีวิตของเราก็เปลี่ยนไป ซึ่งพื้นที่ตรงนั้นก็เป็นพื้นที่จำกัดด้วยเพราะว่ามันมี 57 ครัวเรือนที่ได้พื้นที่ จัดสรรทำกินเรามาอยู่ข้างล่างเนี่ยพื้นที่ไม่สอดคล้องกับวิถีชีวิต การจัดสรรพื้นที่ให้กับเป็นหินเป็นลูกรังที่ไม่สอดคล้องกับเราอยู่ใจแผ่นดินเนี่ยเราก็ปลูกของบางอย่างก็น้ำก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้นะก็คือปลูกไม่ขึ้นไงจนกระทั่ง บางคนอ่ะต้องออกไปรับจ้างอยู่ข้างนอกอ่ะบางคนออกไปรับจ้างแล้วมันไม่ได้ ค่าจ้างตอบแทนซึ่งปัญหาเรื่องสถานะบุคคลเรื่องการศึกษาหลายด้านเพราะว่าบางคนก็พูดไทยไม่ชัดหรือว่าพูดไทยก็ไม่อาจจะไม่เป็นเลยก็มี จนกระทั่งมาถึง วันที่ 9 พ.ศ. 2564 เนี่ย ชาวบ้านซึ่ง คุยกันวางแผนกัน ว่า พวกเราอะลงมาอยู่เนี่ยวิถีชีวิตก็ไม่สอดคล้องกับความเป็นอยู่ดั้งเดิมของบรรพบุรุษ แล้วก็ เราก็เคยยื่นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องที่ดินทำกินให้กับเจ้าหน้าที่อุทยาน หลายเรื่องมรดกโลกก็ เราก็ยื่นคณะกรรมการมรดกโลกก็ยื่นแต่ว่าไม่มีการตอบรับไงเอกสาร ที่เราเรียกร้องปั๊มลายนิ้วมือ เซ็นก็มีแต่พอยื่นไปแล้วเอกสารมันก็สูญเปล่าแล้วก็ไม่มีการตอบกลับมาว่า คุณจะ ยอมรับในสิทธิในการมีตัวตนของคนพุงลึกบางกลอยไหมแต่ไม่เคยมีการตอบกลับมา วันที่ 9 นั้นเราจะเดินทาง ขึ้นไปที่หมู่บ้านใจแผ่นดินบางกลอยบน พื้นที่ดั้งเดิมของบรรพบุรุษ เราก็คุยกันว่าถึงจะถูกจับหรือจะถูกดำเนินคดียังไงเราก็จะยอมนะเพราะว่าตอนนี้ ทุกอย่างอ่ะ รัฐมันก็ใช้อำนาจหน้าที่โดยไม่ใช่ถ้าพูดจริงอ่ะใช้อำนาจหน้าที่ไม่ชอบโดยกฎหมาย โดยตรงแหละเจ้าหน้าที่ก็ไม่ให้เข้าไปตอนแล้วก็ตอนนี้ก็ยังมีการรบกวนไปแจกเอกสารข่มขู่ชาวบ้าน ว่า ชาวบ้านคนไหนที่เข้าไปแท่วถางในป่าจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย 2 ใครเป็นผู้ สื่อสารออกไปข้างนอกคนนั่นแหละจะถูกดำเนินคดีไปก่อนแต่ รู้ว่าตอนนี้เขาก็ ความปลอดภัยของพวกเรา ตัวหลักๆเนี่ย บอกได้เลยว่าตอนนี้ก็ ไม่ปลอดภัยละ ริบหรี่หมดละ